อะไรลูกพี่300
2 บาทพี่
ตังมา ตังมา เจ้าเลย อะไร500ตังมา700ตังมาอะไรลูกพี่300ตังมาโอ้โหดูดิครับทำงานเอาหน้าทำงานเอาหน้าครับทำงานเอาหน้าต้องมาแบกขึ้นไหล่ตรงหน้ากูด้วยโอ้ อะไรลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย300ตังมาอะไรวะ200ตังมา
โอนได้ไหมพี่
700
พี่5,000ไม่ใช่เหรอ
ตังมาตังมา คนจะยอมอย่างเนี้ยครับดูแล้วพี่ดูบรรยากาศในงานดิคนโคตรยอมแยมเลยมาอยู่แผงผมเกือบหมดงานอะ แผงอื่นตาเขียวแล้วครับออกไปแล้วต้องระวังดีระวังโดนดักตีหัวนะ <laughs> เบียดมากเลย เอาตังมา เอาตังมา อะไร1,000ตังมา
เอางี้95คำเดียว
เอาตังมาขาดทุน500ซื้อมา10,000เมื่อวานอย่าเลือกอย่าเลือกมันไม่เหมาะสำหรับพี่การเลือกผ้า เข้าใจป่ะ <laughs> อะไรลูกพี่400ตังมา ใครเรียกโอรส300ตังมา600เอาตังมา เอาตังมาพี่ เมื่อกี้ผมคืนเขาไปยังวะ ดูวิดีโอได้ปะ ซื้อมา23พี่เอา22เอาขาดทุนให้1,000เอา จริงขาดยังไง อะไรลูกพี่4,000หลวงพ่ออะไรไม่รู้อะสุ่มๆไปก่อน
พรุ่งนี้200นะ
เอาตังมาเจ๊
เอาตรงเนี้ยนะ
50 บาทนี่เบียดแล้วเบียดอีกขายแม่งสองฝั่งเลย ขอบครับพี่โหระดับพี่เป้มาขายพระให้นะครับ สายตรงมาบูชามายืนขายพระให้ผม ตังมา จะย่อยครับพี่เอาไป700ตังมา
พันแล้วกันพี่
ตังมา วันนี้ไม่มีหายแน่นอนครับ แล้วก็จะไม่หมดด้วยคนโคตรน้อย35ถูกมาก เท่าไหร่นะ25ตังมา13
1,000
ตังมา1,000ได้ไหมพี่
600ได้ไหม
ตังมาอะไรวะเนี่ย3,000
2,000
ฮะ2,000ไม่ถูกไป25เดี๋ยวจะเปลี่ยนมือแล้วนะเปลี่ยนมือพี่ต้องคิดแพงนะบอกก่อนนะ